หลิวเทวดาราคาโลกมนุษย์
โอ้ย ว้าว ใหญ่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  ใหญ่มากท่านผู้ชม ไอโลเลย
ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามีสินค้าดีๆที่จะมานำเสนอนะครับวันนี้มาในธีมโยโย่นะครับ
อะไรวะ
ธีมเขาเรียกว่าเฮียอะไรนะแรปโยนะครับ
อันนี้คือชุดไปตกปลานะ
เออชุดไปตกปลามานะครับเพิ่งไปตกมาวันนี้นะครับไปทดสอบปลานิลมานะครับ รู้สึกว่าคันตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบในการตกปลาที่มองหาคันชิงหลิวหรือว่า คนไหนที่ตกปลาอยู่แล้วนะครับไม่อยากซื้อคันที่มันมีราคาแพงจนเกินไปมาใช้นะครับผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับ
โคตรเด็ด
ตกได้ตั้งแต่ปลากาน้อย
ปลากา
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลา
ตะเพียน
ปลาเอียงมอแมน
ตะพินตะพินทุยปลานิน
ปลานินได้หมดนะครับหรือว่าปลาช่อนอเมซอนก็เอาอยู่นะครับเพราะว่าเราไปตกสวายมาแล้วนะครับก็รู้สึกว่า
อ่าปลานินก็ได้ปลานินก็ได้
คันตัวนี้นะครับราคาถูกใช้ได้จริง confirm จากการขาย มาหลายทศวรรษหลายร้อยปีที่ผ่านมา
พูดถ้าถ้าเปรียบว่าเราขายมาก่อนหน้านี้เป็นเกือบ แสนคัน
หลายหมื่นคันใช่ผมขายออกเป็นแสนคันนะครับตัวนี้นะครับแต่ก่อนนะครับ ตัวตัวนี้ตั้งชื่อว่าฉลามดำทำไมถึงตั้งชื่อว่าฉลามดำเพราะว่าก่อนหน้านี้
ฉลามดำ
ผมได้ทำแบงค์ตัวนี้เป็นยี่ห้อของผมเองนะครับทำออกมาแล้วมันก็ขายดีแหละแต่ว่ามันขายหมดหมดไวเกิน
ไวอ่ะไวมาก
อืมกว่าจะสั่งแต่ละทีนะครับให้เขาปั๊มเป็น ธนากรฟิชชิ่งนะครับ
มันนาน
มันก็รอนานเพราะฉะนั้นแล้ว
โคตรนาน
ผมก็มองว่าเออเดี๋ยวซื้ออ่าคันของมันอ่านว่าเฟียนหยวงนะครับ
เป็นหยวน
เฟียนหยวงนะครับมาขายเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องไปตีเป็นอของผมเองนะครับตัวนี้มันชื่อว่ารุ่นสปอร์ตนะครับแต่ผมให้ชื่อเขานะครับให้ชื่อว่าฉลามดำ
ฉลามดำ
ส่วนคันสีแดงตัวนี้แบงค์เดียวกันนะครับแต่คนละสีสำหรับใครที่ชอบก็จัดเลยจะเอาสีแดงหรือสีดำก็แล้วแต่บุคลิกแต่ละคนนะครับว่าชอบ
แล้วแต่สอบ
จีจาร์ดหรือว่าชอบแบบดำดุนะครับตบตูดอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม
แจมืออะโซ่แส้กุญแจ
ตัวนี้นะครับ ในราคาร้อยกว่าบาทนะครับผมทดสอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวงอให้ดูเลย นี่ มันทำได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม
แต่อย่าไปทำกันนะ
นี่ ใช่ก็
เพราะว่ามันเอาไว้ตกปลานะ
พวกผมทดสอบให้แล้วท่านผู้ชมไม่ต้องมาทำเองนะครับแต่ว่าให้มั่นใจได้เลยเวลาไปตกปลาท่านผู้ชมเวลาไปฟาดโดนกิ่งไม้ข้างบนอ่ะไม่มีหักอย่างแน่นอน confirm จากธนากรฟิชชิ่งเลยครับแล้วก็ไอ้เจ้าคันตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับเราการันตีจากยอดขายที่มันโคตรเยอะนะครับ ท่านผู้ชมของผมตกได้ได้หมดทุกปลาที่อยู่ในน้ำนะครับตอนนี้นะครับเขาไปตกปลาอย่างปลาทะเลพวกปลากดทะเลไปตกข้าง หินไปตกได้หมดอ่ะท่านผู้ชมนะครับจะน้ำเค็มน้ำจืดได้หมดนะครับยกเว้นน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนตกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้นะครับ
คนบ้าเลยไปตกน้ำร้อน
สุดยอดจริงๆนะครับในราคาอ่าเปิดตัวไป สองจุดเจ็ด ของเรา
สองจุดเจ็ด นะครับผมเปิดตัวราคาฉลามดำและมังกรแดงนะครับผมนี่ระยะ สองจุดเจ็ด น้องเล็กของเราอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับ สองจุดเจ็ด ครับอ่าเดี๋ยวยื่นให้ดู
นี่
จับไว้นะครับ
อ่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่อุ้ย
สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้นะครับปลายไวนะครับในราคานี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ไฟมันไวมาก ร้อยเจ็ดสิบบาท
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วที่มันโอเคขนาดนี้ตกปลานิลไม่หักเล่นสวาย no save สบายมากครับนะครับส่วน สามจุดเจ็ด นะครับสามจุด
เฮ้ยสามจุดหกสามจุดหก
เอ่อ สามจุดหกนะครับ
ตายแล้ว
สามจุดหก นะครับตัวนี้นะครับ สามจุดหก ก็ปลาย solid carbon ครับ นี่ปลาย solid carbon นะครับตัวนี้ยาวความยาวจริงอาจจะไม่ถึง สามจุดหก นะครับเพราะว่ามันเป็นท่อนสั้นเพราะว่ามันจะทับกันอยู่ในนี้ก็ประมาณ ข้างละ เยอะเซนแล้วนะแต่ละข้อมันจะยาวอยู่ที่ประมาณสามเมตรยี่สิบเซนนะครับท่านผู้ชมมันเป็นความยาวที่ไม่เต็มอันนี้การันตีเลยว่าความยาวไม่เต็มครับนะครับก็ประมาณสามเมตรยี่สิบดู นี่ นี่
ราคาอย่างนี้ใช้งานได้จริง
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะ สามจุดหก
ตัวนี้
สามจุดหก ตัวนี้อยู่ที่ราคา
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผม
จัดไปท่านผู้ชมเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่กี่คาบก็หมดแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าซื้อคันเบ็ดของธนากรฟิชชิ่งไปเนี่ยนะครับท่านไปหากินได้ทุกวันนะครับเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหากินได้ทุกวันนะครับตกปลาซิวปลาสร้อยได้หมดนะครับหรือว่าใครจะไปโดนปลาใหญ่ถ้าสายหน้าสายเอ็นไม่ระเบิดก็เอาอยู่ครับไม่ต้องทิ้ง safe เลย
อ่ะฮะ ได้หมด ถ้าผิดคิวโดนถ้าผิดคิวโดนเอาอยู่แน่นอน
ครับผมแม้กระทั่งสาย พี อี เรายังระเบิดรับประกันการันตีเลยว่าเหนียวชิบหายวายป่วงนะครับอัดสวายท้ายคลิปครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับตกปลานิลด้วยนะครับเราไปทดสอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าคนไหนไม่มั่นใจไม่ต้องซื้อครับเพราะว่าเดี๋ยวคนที่อยากได้มันจะไม่พอกัน
เออ
นะครับนี่
อันนี้สี่จุดห้า
สี่จุดห้าระยะไม่เต็มนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรนะครับ สี่จุดสอง เมตร สี่เมตรยี่สิบเซนนะครับตัวนี้นะครับเราได้ไปทดสอบกับปลานิลและปลา สวายมาแล้วนะครับ no safe สบายมากครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงครับตัวนี้นะครับ
สวยมากดูดิ
ปลาย solid carbon ทุกคันครับปลาย solid carbon ทุกคันถ้าคันไหนที่ไม่เป็นปลาย solid carbon ส่งมาเดี๋ยวเราคืนเงินให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้นะครับ ยืดออกมาก็ นี่ action อย่างประมาณนี้ นี่ สุดยอดครับบอกเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
ว้าว
มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกราคาทุกการส่งสินค้าส่ง อี เอ็ม เอส เท่านั้นถึงไวมั่นใจต้องธนากรครับเดี๋ยวไปดูการทดสอบท้ายคลิปครับไป แก้ว คันชิงหลิวที่ถูกที่สุดในโลกและจักรวาลใบนี้ และเหนียวที่สุดในโลกและจักรวาลใบนี้
อือฮึ
เยี่ยมขอบคุณครับ
เยี่ยมไหม โอ้ยโอ้ยกินแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะโอ้กินแล้วครับ โอ้ย
อะไรนะฉลามดำตัวเล็ก
ฉลามดำโคตรเจ๋ง
ตัวเล็กสเปคป่าครับ
กำลังเข้าครับปลาเข้า
นี่ แต้มที่สามครับ มังกรแดง แก้ว
อุ้ย
ใหญ่ครับ
อุ้ยใหญ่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 
เย้
โคตรใหญ่ อุ้ย
ใหญ่มากท่านผู้ชม
ไซโลเลยนี่
นี่ไซโลครับ
อืม
มังกรแดงครับผมที่สุดของที่สุดครับ
สุดยอดแจ๋ว
แจ๋ว สุดยอดครับท่านผู้ชม
โอ้ยสุดยอด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ย เอาดิเอาดิ
No save ครับ no save ครับ
ลง save เลยเหรอ
no save ครับ
ที่ตักอยู่ไหนวะ
นี่ เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชม
ที่ตัก
เอาเอาเอาเข้าเสาเข้าเสา
อือ
โอ้โหท่านผู้ชมเป็นไง
โอ้โหดู action คันดิ สุดยอดคันอะไรอะ
โอ้ คัน
หลิวแดง
หลิวมังกรแดง
เอ้ยมันจะทับชื่อกัน
เฮ้ยไม่ทับโลกมังกรแดงเออ
มังกรแดงโอ้โหดูดิ
แบงค์เดียวกับมังกรดำครับนู่นมังกรดำอยู่นู่น
โอ้โห
เอาละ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 
โอ้โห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 
อ่ะดึงขึ้นเลยเป็นไง
ดึงขึ้นเลยเหรอ
โอ้โห
มาเดี๋ยวจับไว้ให้
ไม่งั้นมึงตั้งกล้องแล้ววิ่งไปเอาที่ตักได้ไป ตั้งหน่อยตั้งหน่อย เดี๋ยวปลามันช้ำ อุ้ยอุ้ย นะครับมา ต้องลอย ต้องลอย ไม่ยอมครับไม่ยอม นี่ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ไม่ยอมต้องยอมดิ <laughs> ปลาสนครับ อ่า ว้าว ที่สุดครับมังกรแดง โอ้โหเป็นไง
สุดยอด
ต้องเชื่อเขาเนาะ
เชื่อเขาเชื่อเขา
โอ้โห มาคู่กับมังกรดำเดี๋ยวให้ดู
อือ
ทีนี้นะครับ รอบนี้ผมสั่งแบงค์เดียวกันมาเลยนะครับ ตัวเดียวกันนะครับใครอยากได้สีไหนก็จัดได้เลยนะครับ
ตัวเดียวกัน โอ้ย
ตัวนี้
แดงกับดำอ่ะ
มังกรดำ
เฮ้ยฉลามดำ
ฮะ มึงตั้งอะไรนะ
ฉลามดำ
ฉลามดำเหรอ มังกรดำที่
เออมังกรดำก็ได้
เออมังกรดำอันนี้มังกรแดงนะครับเพราะว่ามันจะมาจากแดนมังกรนะครับ
อือ
ของประเทศจีนมันก็ดีอย่างนี้อ่ะเนี่ย
อือสุดยอด
เล่นปลาเก็ตได้ สวายผมตกให้ดูแล้วนะครับถ้าใครไปใช้ ถ้าท่านมั่นใจสายเมนสายหน้าของท่านก็ไม่ต้องทิ้ง safe เหมือนผมครับงัดลอยเลย
เรียบร้อย
confirm
อือ
ถ้าไม่ดี ธนากรไม่ขายนะบอกไว้ก่อนคันนี้ร้อยกว่าบาท คุ้มไหม
คุ้มมากอ่ะ
ชิปหายวายป่วงเลย
อือต้องลองปะ
สุดยอดครับ
เยี่ยม
ไม่ดีไม่ขายครับ
อือ